เดี๋ยวกินเค้กแล้วจะไปเก็บผัก ไปเก็บผักสลัดนะคะ ของโปรด <coughs> ของโปรดของลูกๆเฮ็ดขนมเค้กเฮ็ดขนมไอเค้กโรมากหลาย กินแล้วเดี๋ยวไปเก็บ <coughs> ไปเก็บผักอันสลัดในสวนกันค่ะ มาจ้ะบัดนี้เก็บผักสลัดกัน เก็บออกให้มันสว่างสว่างเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามันมีต้นบักถั่วนำนี่คันมันใบมันยาวหลายมันก็ไปปกคลุมบักถั่วพี่น้อยบักถั่วพี่น้อยกำลังไอ้กำลังหาหม้องปีนนี่เนาะจ้ะนะบักถั่วพูถั่วพูถั่วฝักยาวเก็บกันเด้อพี่น้องใส่ถุงมือคือเก่าล่ะเพราะพี่น้อยย้านปิดจับย้านมันมีไอ้หอยทากเดี๋ยวพี่น้อยสิเก็บผักไปแล้วก็สิคุยเรื่องไอ้เรื่องของอันคุณยายที่พี่น้อยเคยไปเฮ็ดงานให้เพิ่นเนาะจ้ะยายที่อันเพิ่นอายุเก้าสิบกว่าแล้วพี่น้อยแต่กี้พี่น้อยไปเฮ็ดงานให้เพิ่นนะเฮ็ดงานให้เพิ่นไอ้แล้วก็คอยไอ้จัดยา จัดยาให้เพิ่นที่บอกว่านั่นล่าสุดนี่ที่เพิ่นล้มในห้องน้ำแล้วเพิ่นไปโรงพยาบาลน่ะจ้ะพี่น้อยก็บ่ได้มาอัปเดตให้ฟังเลยว่าอาการเลาเป็นจั่งใดแหน่เนาะวันนี้ก็สิมาเว้าสู่ฟังตั้งแต่เลาล้มในห้องน้ำแล้วเลาก็เลาก็บ่ได้กลับมาหม้องเก่าเลยบ่ได้กลับมาบ้านที่เพิ่นที่เพิ่นพักที่พี่น้อยไปเฮ็ดอั่นความสะอาดให้เพิ่นคือเก่าแล้วจ้ะเพราะว่าอิหยังว่าติเพิ่นอั่นความจำเพิ่นก็ก็เลือนลางไปเพิ่นจำหยังบ่ได้แล้วแล้วก็ร่างกายเพิ่นก็ก็เริ่มสิบ่ตอบสนองแล้วนะบัดนี้เขาก็เลยเอาเพิ่นออกจากเพิ่นก็ออกจากโรงบาลแล้วล่ะแต่ว่าเพิ่นไปอยู่ไปอยู่อีกสถานสถานดูแลอีกหม้องหนึ่งสำหรับคนที่คนเฒ่าที่เอ่อที่ร่างกายบ่ไหวแล้วร่างกายแย่แล้วเขาสิส่งให้ไปอยู่หม้องนี้นะจ๊ะ เป็นบ้านพักหลังสุดท้ายที่เพิ่นจะต้องไปอยู่นั่นล่ะที่เขาบ้านเราก็สิว่าจั่งซั้นล่ะเนาะแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้ตายเดะจ้ะเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ แต่ว่าเพิ่นต้องไปอยู่อั่นไปอยู่หม้องนี้เนาะ พี่น้อยบ่ได้ไปเยี่ยมเพิ่นดอกจ้ะเพราะว่าไปเพิ่นก็จำพี่น้อยบ่ได้ดอก พี่น้อยก็บ่ได้มาอัปเดตเพิ่นพี่น้อยก็บ่ได้พ้อเพิ่นเลยก็แต่พู้นล่ะจ้ะตั้งแต่เพิ่นล้มเพิ่นนั่นล่ะ เพราะว่านั่นถึงไปหาเพิ่นไปเยี่ยมเพิ่นเพิ่นก็จำเพิ่นก็จำพี่น้อยบ่ได้ดอก ขนาดลูกเต้าหรือว่านั่นคนที่เคยอยู่บ้านใกล้ใกล้กับเพิ่นน่ะ เขาไปหาเพิ่นเขาก็ยังจำเพิ่นบ่ได้เนาะ เฮ้ย อั่นเพิ่นก็ยังจำเขาบ่ได้ เป็นว่าได้แต่นอนนั่งนั่งนอนนอน นั่งนอนแล้วก็กินอยู่หั้นล่ะรอตั้งแต่มื้อใดที่หมดลมหายใจเท่านั้นแหละ นี่แหละคนเฒ่าเนาะจ้ะอายุหลายแล้วจักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ ส่วนมากก็สิคันล้มแล้วก็สิเอากลับคืนมายาก ล้มแล้วก็ล้มเลย ส่วนมาก ส่วนมากคนเฒ่าอยู่เมืองนอกนี่มีตั้งแต่ล้มในห้องน้ำ ลุก อั่น กลางค่ำกลางคืนไปห้องน้ำจั่งซี้นะ ก็ไปล้ม อุ้ยผักพี่น้อยอั่นเพลี้ยมันลงตั่วนี่แหม แม่นข้างหลังไอ้ผักสลัดพี่น้อยเพลี้ยลง ป๊าดสิบ่ไปลงอั่นกินบักถั่วพี่น้อยติเนาะนี่เนาะ พี่น้อยสิได้หาแนวมากำจัดเพลี้ยเดะบัดนี้ เพลี้ยขาว โอ้ยมันมาลงสลัด ลงสลัดบ่ว่าดอกย้านมันไปลงบักถั่ว เพราะว่าสลัดเริ่มสิเบื่อมันแล้วกินมันคักโพด นี่ล่ะจ้ะพี่น้อยเอามาเว้าเรื่องอาการของยายเนาะค่ะเนาะ สำหรับแฟนคลับที่ติดตามพี่น้อยมาเก่าเก่าก็สิรู้แล้วว่าพี่น้อยเฮ็ดงานกับยายเฮ็ดงานไอ้ดูแลยายทำความสะอาดบ้านให้ยาย พี่น้อยก็เคยอัปเดตลงให้เรื่อยลงให้เบิ่งอยู่เอ่อเรื่อยๆหลังๆมาพี่น้อยก็บ่ได้ลงเพราะว่าพี่น้อยก็บ่ได้ไปเฮ็ดความสะอาดให้เพิ่นแล้วนะ ก็เลยบ่ได้ลงคลิปให้เบิ่ง แล้วก็บ่ได้มาอัปเดต พอดีมีน้องคนหนึ่งเพิ่นถามมาว่า คุณยายที่เพิ่นล้มในห้องน้ำเพิ่นเป็นจั่งใดแหน่พี่น้อย พี่น้อยก็เลยคิดได้ว่าโอ้พี่ก็บ่เคยเอาบ่เคยลงอัปเดตเลาเลยตั้งแต่พู้นมาก็เลย คลิปนี้ก็เลยเอามาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ นี่แหละชีวิตคนเราเนาะเกิดแก่เจ็บตายก็เป็นเรื่องของธรรมดา คนเฒ่าก็ดันเฒ่ามาแล้วก็อยู่คนเดียวต้องมอง เป็นอิหยังมาก็บ่มีผู้ใดรู้บ่มีผู้ใดเห็น มารู้มาเห็นก็อีตอนที่อาการหนักแล้วจั่งซี้นะ เพิ่นล้มในห้องน้ำเพิ่นก็ล้มอยู่คนเดียวเพิ่นนั่นแหละบ่มีผู้ใดไปเห็นเพิ่นดอก จนกระทั่งวันวันต่อมาวันรุ่งขึ้นพู้นจั่งค่อยมีเพื่อนบ้านมาเห็นเพิ่น เพิ่นก็นอนอยู่หั้นล่ะเพิ่นล้มเพิ่นก็นอนอยู่หั้นล่ะเพิ่นลุกบ่ขึ้นเนาะเพิ่นอ้วนจักว่านอนตั้งแต่ว่าจักมื้อจักว่าจักหมดมื้อจักว่าแต่ยามใดบุล้มแล้วก็ลุกบ่ขึ้นซั้นตั่วลุกบ่ขึ้นก็นอนซมอยู่หั้นตั่วจนกว่าสิมีคนเห็นพอดีว่าเพิ่นนัด อั่น เพื่อนบ้านดื่มกาฟงกาแฟกันนะ นัดดื่มกาแฟแล้ว อั่น ข้างบ้านเขาบ่เห็นมาถึงเวลานัดเขาบ่เห็นไป เขาก็มาหาเลาที่ห้องนั่นตั่ว มาหาห้องกดออดกดหยังก็คือจั่งบ่มาเปิดประตูให้คือจั่งโดนแล้ว เขาก็มีกุญแจ เอากุญแจไขเข้าไปแล้ว เพราะว่ามันเป็นบ้านไอ้อพาร์ตเมนต์เนาะเขาก็สิมีคน คนไอ้ถือกุญแจบ้านถือสำรองนะ เอากุญแจสำรองไขเข้าไปก็ไปเห็นเลานอน นอนหมูบจุดขูดอยู่ในห้องน้ำแล้วจักเพิ่นล้มแต่ยามใดล่ะบัดนี้ เขาถามหยังเลาเลาก็บ่รู้เรื่องเลยบัดนี้ล้มแล้วก็คือจั่งเพิ่นนอนแล้วเพิ่นก็บ่รู้เรื่องว่าเพิ่นล้มตั้งแต่ยามใดจักว่าจักชั่วโมงจักว่าจักมื้อแล้วข้าวน้ำก็บ่ได้กินแล้วก็นอนอยู่หั้นล่ะในห้องน้ำน่ะนี่ล่ะค่ะ เรื่องราวของชีวิตคนเฒ่าในต่างแดน พี่น้อยก็ตัดผักไปก็เว้าไป เบิ่งเพลี้ยไป โอ๊ย เพลี้ยลงคักผักคักอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยบ่จ้ะนี่ต้นไอ้ต้นไอ้หญ้าตั๊กแตนพี่น้อยมันกำลังกำลังไอ้พันอยู่ พันขึ้นไป นี่แหละจ้ะคลิปนี้ก็บ่มีหยังดอกมาเก็บผักสลัดแล้วก็อัปเดตเรื่องยายให้ฟังซื่อๆดอกพุ่นก็ผักคือกันจ้ะเดี๋ยวพี่น้อยสิไปเบิ่งว่าผักไอ้ radish นั่นบัก radish พี่น้อย มันลงหัวทุกต้นบ่พี่น้อยว่าใบมันยาวคักโพดพี่น้อยสิตัดใบมันออกอยู่ ใบมันเนี่ยไม่กินอาหารมันมาแย่งอาหารเดี๋ยวพี่น้อยเก็บผักสลัดก่อนแล้วจะไปตัดไอ้ตัดต้นไอ้ radish ออก คลิปนี้ก็อัปเดตแค่นี้ก่อนเด้อจ้ะพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อขอบคุณที่มาติดตามกันจ้า สวัสดีจ้า